เขาจะต้มสักครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาที <laughs> หม้อแตกกว่าพี่น้อง โอ้เอาไปล้างเนาะแล้วที่นี่มันเอียงไปฝาดกับเอ่อพื้นเนาะฝาดน้อยเดียวเองโอ้โหแตกป่แม่พี่น้องต้องใจก่อนแป้งแกตั้งสองร้อยปลายเนาะนี่อู้ใส่น้ำผ้าขี้ริ้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีผ้าขี้ริ้ว มีดอกจอก มีตับเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยพ่อแม่พี่น้องไข่สาวนี่เขาจะมาอ่อมรกวัวกันเนาะหกงัวหกขิงข่าตะไคร้พ่อแม่พี่น้องใบมะกรูดใส่เกลือลงไปหน่อยต้มประมาณต้มประมาณครึ่งชั่วโมงพ่อแม่พี่น้องเขาจะเอามาซอยเนาะอืมเปื่อยกำลังป๊อหมอกเลยพ่อแม่พี่น้องอู้คือ ป๊าด ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อันนี้โลหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ โลหนึ่ง อุ้ยฮ้อน อู้ นี่ว่าพอตั้งในปะเนาะ อู้นี่เขาห้อง ไข่มันก้านี่ อืม อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืมทำแตก อืม โอ้ ใส่เกลือลงไปหน่อยพ่อแม่พี่น้อง ใส่หอมขาวไปเนาะพ่อแม่พี่น้องจะไข่ซอยครับ แล้วก็หอมแดงพ่อแม่พี่น้อง เอาหอมแดงใส่ครับ แกงอ่อมฮกวัวครับผม ใส่หอมแดงไปเรารอน้ำเดือดก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำเดือดเสร็จปุ๊บเราก็เอาตักพริกใส่ ใส่น้ำปลาไปเห็นน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ครับ น้ำเดือดแหมรอบ เราก็จะใส่รกวัว ใส่ผ้าขี้ริ้ว ใส่ดอกจอกลงไปเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อู้ ตับ ตับ ครับ เดือดได้สักกำเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เราก็จะใส่ขี้เพี้ยลงไปเนาะ อู้ย ขี้เพี้ยข้นๆเนาะ ตามด้วยเลือดเนาะ พ่อแม่พี่น้อง คือน้ำมันข้นๆสักหน่อย ต้อมชอบขมๆพ่อแม่พี่น้อง ต้อมขออนุญาตใส่ดีขมๆลงไปหน่อยเนาะ เพราะว่าชอบขมๆ หม้อใหญ่เจี้ยมันต้องขมๆคือๆ มาพ่อแม่พี่น้องขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ใส่ผักลงไปพ่อแม่พี่น้อง ลูกโดดขาดบ่ได้นะพ่อแม่พี่น้อง แกงอ่อมนี่นะ ลูกโดดพริกขี้หูดบ้านเฮาจังว่าป๊าด อานุภาพ ใส่ผักชีลาวเนาะ เอ่อ ใบชะพูเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใบชะพูบ้านเฮาฮ้องว่าหยังก้าพ่อแม่พี่น้อง ผมจำค่อยได้ละ อืม ต้นหงต้นหอมเนาะ ใส่เข้าไป คือ นี่ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้ตึงว่าเหมาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มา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 อ่อม อ่อมหก หกหัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หกหัวหรือหกควายผมหูนี่นะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ เออ น่าจะเป็นหกควายก้าที่ตันๆที่เนี่ย เนาะพ่อแม่พี่น้อง กับน้ำจิ้มขมเนี่ยบ่ได้ต้มบ่ได้ยากคือพอเน้อแต่ข้นขนาดพ่อแม่พี่น้อง โอ้ดู เหนียวตุ้ยตุ้ยตุ้ย อืม หากับข้าวกับปลาลำๆมานั่งกินด้วยกันเน้อพ่อแม่พี่น้อง ขม หลายคนตักมา คือต้อมรีวิวครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวถ้าที่กินแล้วเดี๋ยวต้อมจะเนาะมามาบอกเนาะว่าครัว มีอะหยังพ่องเนาะไม่ใจอะหยังพ่อง อืม อืม ต้มกึ่งชั่วโมงพ่อแม่พี่น้อง ปอได้เคี่ยวกึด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  พ่อแม่พี่น้องกำมือเนอะ ถึงว่าหน้าขนาดแมงวันเนาะ น้ำส้มสายชูเอาไปอยู่เดี๋ยวต้มจะหั่นเอามะกรูดมาใส่ตัวเนาะพ่อแม่พี่น้องกำหนึ่งเนอะ ครับผม อ๋อพ่อแม่พี่น้อง หั่นเป็นสี่ห้าแกนไว้เนาะ เนาะ อ๋อตึงน้ำส้มสาย <laughs> ตึงน้ำส้มสายชูตึง มะกรูดอ๋อ โอ้เจ้าอยู่ก่อนเนี่ย อืม ตอนนี้มันป้อแม่พี่น้อง กึ่งชั่วโมงผมว่าเหนียวอยู่ป้อแม่พี่น้อง ต้องประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงปลายแล้วนะอืมโอ้เข้มข้นเลยนะป้อแม่พี่น้องน้ำจิ้มผมว่าชั่วโมงปลายแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กึ่งชั่วโมง <coughs> เหนียวอืมเอาอยู่แต่แต่พ่อแม่พี่น้องต้องคูณสองนะน้ำส้มสายชูตัวแล้วก็มะกรูดตัวพ่อแม่พี่น้องหายแซ่บ เมื่อกี้บินหมุนบ้าหมุนเสียเนาะ นี่เรียบร้อยละ อู้สูตรนี่ใจได้ป่ะแม่พี่น้อง มะกรูดกับน้ำส้มสายชู อืม เอาอยู่แต่ตัวน้อยอ่ะ เมื่อกี้แมงวันหัวเขียวเนี่ย เหมาะขนาด ป้อแม่พี่น้อง รสชาติเข้มข้น โอ้ ป้อแม่พี่น้อง ปะเกนแตกอะ โอ้ <coughs> ฮ้อน กิ๋นต๋อนฮ้อนๆเนาะ โอ้ย เผ็ดๆลำๆ โอ้ ลำแต่ลำว่าพ่อแม่พี่น้อง อืม เอาละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ คือ ล้ำ รสชาตินี่นะพ่อแม่พี่น้องตอนที่ต้มจิ้มนี่นะ ถ้าบ่ใส่ขี้เพี้ยถ้าบ่ใส่เลือดลงไปนี่นะแอ๊ มันบ่ล้ำแต่บ่ล้ำว่าเนาะ บ่กองใส่น้ำปลาเพิ่มเข้าไปแล้วก็ใส่เพี้ยเข้าไปเนาะขี้เพี้ย ใส่เลือด ใส่อ่าดีขมๆเข้าไปนะป๊อดพ่อแม่พี่น้องคือแต่คือหวานเนาะกับน้ำจิ้มนี่ โอ้ย คนๆเนาะน้ำจิ้มขมๆป้อล้มมาบื้อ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 นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลมมาแห้งขนาดปลาตรงซัก เนาะเหมาะพ่อแม่พี่น้องเมนูเนี่ยถ้าจะย่าตามเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือตอมว่านะเอ่อสูตรทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดทุกอย่างเนาะแต่แต่เวลาต้มเนาะต้มเหมือนน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอ่อกึ่งชั่วโมงนี่มันจะออกเหนียวไปหน่อยพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ไก่เคี่ยวมันอยู่เนาะ อาจจะฮือเหมาะประมาณชั่วโมงหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งผมว่าเหมาะเลยเนาะก็ อ่ะรีวิวไอ้ตรงเนี้ยเนาะมีคนถามมานักเนาะไหม้เมื่อยหลังครัวนะ อันนี้ไม้เป็นไม้ปีกไม้ข้างเศษไม้ก้อมไม้นะไม้น้อยๆเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ไม้ก้อมน้อยๆแต่อี้ก็ยะได้เนาะพากึ่งแล้วก็มาปะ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 มีอย่างมากเนาะพ่อแม่พี่น้องตัดบนนี่ก็ ตาบนนี่ก็เป็นไม้ไม้ไม้กาบไม้แผ่นที่เขา เอ่อเอาไปแปลงห้างนะห้างหยังนู่นเนาะแต่ต้องมันบ่ยากเป็นครัวเนาะตัดตัดตัดเป็นแผ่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 นปะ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 เนาะเหมือนเอาเศษไม้ของเขาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาเศษไม้มาปะปะเอานะแล้วก็มันบ่กุ้มพ่อแม่พี่น้องตอนนี้นะ ตอนนี้เป็นไม้เนาะตอนนี้เป็นไม้อันนี้มันบ่กุ้มต้อมกับแต่ไปตัดเก้าสางมาพาโคบเนาะตัดไปตัดเก้าสางมาพาโคบแล้วก็มาแปะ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 เนาะ มันก็ตึงงามมีเสน่ห์เป็นแหมแบบมันเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นไม้เป็นไม้ไผ่เนาะต่อให้เฮาเอาเศษไม้เศษหยังมาปะปะปะ เนาะ อันเนี้ยที่เหลือมันก็นั่นน่ะเสาก็เอาเสา ปลายไม้อะไรที่หยัง ไปขอซื้อเนาะปีสันติที่บ้านเขาก็ใจดีเนาะ เอาเอาฮือเอาเศษ ไอ้ปลายไม้มาฮื้อเนาะเฮาก็มาเยียะเป็นเสาเนาะ เออ นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องแต่หลังคาก็เอาไม้ดีน้อยเนาะหลังคาก็เอาไม้เหลี่ยมไม้หยังดีน้อยเพราะว่ามัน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 บ่งบอกถึงความปลอดภัยเฮาตัวเนาะหลังคา หลังคาของต้อมเนี่ย ไปเลือกกระเบื้องพิษกระเบื้องซีแพ็คกระเบื้องแผ่นหนึ่งหนักเป็น ห้าหกโลพ่อแม่พี่น้องห้าหกโลเจ็ดแปดโลพุ่นเนาะเนาะ รวมไปเป็นไปสองร้อยกว่าแผ่นเนี่ยรวมกับคานไม้คานหยังเนี่ยหนักหลังคาต้อมเนี่ยหนักสองตันกว่านะสองพันกว่าโลเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังคานี่นะตึงว่าถ้ามาเฮ็ดลูกเต่ากำมือตกก็ตึงบ่แตกเนาะพายุมาก็ตึงบ่สั่นบ่ไหวเนาะเสาตั้งหกต้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืองบ บ่ต้องอะหยังมากมายไปหาเศษไม้ตามอันนี้ที่เขาบ่เอาหรือว่า หรือว่าไปขอซื้อเศษไม้ที่เขามาเยียะแปลงหลัวแปลงหยังก็ได้ก่อมตุ้นเก้าอี้ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าบ่อั้นก็ไปร้านไม้เนาะ ร้านไม้ก็ไปขอซื้อไม้ปีกไม้ข้างเขานะเนาะบ้านแพที่เขาสายไม้ ไปขอเศษไม้เขาก็มาตัดตัดปะปะปะง่ายพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ด้านด้านหลังผมนี่ก็เป็นหลัวเนาะพ่อแม่พี่น้องไปซื้อหลัวมาใส่ ต่ออันน่ะพ่อแม่พี่น้องตัดก้อมไม้มาใส่ใส่ใส่เลี้ยงเฮาใจอาศัยเป็นธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้องงบก็บ่หนักตัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ก็ ก็มันจะยาก แต่ตีเทปืนเนาะเทปืนกับเอ่อขึ้นเสากับหลังคาปืนกับหลังคาเนี่ยสำคัญเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่เหลือ ไม้พ่อแม่พี่น้องเศษไม้เอามาปะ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 แพ้จะร้องยากก็ร้องพอเน้อเนาะแล้วแต่ว่าแพ้จะเอาทรงอย่างดีไซน์ไผดีไซน์มันเนาะถ้าจะยากแบบต้มก็ยากได้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้อง ตึงว่าเหมาะพ่อแม่พี่น้องลองไปยะพอเนอะแกงอ่อมงัวขมๆน้อยๆเนาะใส่ขี้เพี้ยใส่หยังลงไปคือพ่อแม่พี่น้อง เนาะสุดท้ายนี้ก็ฝากกำลังใจพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ Tomza ทีมเนอร์เนาะจะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะป้ากันคลิปหน้าเนาะมาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอิหยังกราบสวัสดีครับ